ว่าขาเราถึงไหม ถ้าขาไม่ถึงเราควรที่จะแล้วก็เติมคันเร่งไปพร้อมกันนะ ผมแนะนำให้ตีวงกว้างๆไว้ก่อนนะครับ โยสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซูเปอร์โมโตนะฮะวันนี้เราก็จะมาสอนการขับบิ๊กไบค์นะฮะโอเคอันดับแรกเราต้องตั้งรถให้ตรง แล้วก็ดูว่าขาเราถึงไหม ถ้าขาไม่ถึงเราควรที่จะเอาลงข้างหนึ่งแล้วก็สไลด์ก้นนะฮะแล้วอีกข้างหนึ่งก็เหยียบพักเท้าไว้นะครับโอเคอันดับแรกใส่เกียร์ก่อนกำคลัตช์ก่อนนะอ่าใส่เกียร์แล้วก็เราควรที่จะปล่อยคลัตช์แล้วก็เติมคันเร่งไปพร้อมกันนะอ่าเพื่อไม่ให้รถดับแล้วก็เป็นการออกตัวที่ smooth นะครับอ่าเห็นปะเนี่ยแล้วเวลาเราใส่เกียร์สองกำคลัตช์ก่อนครับใส่เกียร์แล้วก็เติมคันเร่งแล้วก็ปล่อยคลัตช์ในเวลาเดียวกันอ่าเห็นไหมอ่าส่วนเวลาเราเข้าโค้ง ผมแนะนำมองก่อนว่ามีรถมาหรือเปล่าแล้วก็เข้าโค้งเอ่อถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำให้ตีวงกว้างๆไว้ก่อนนะครับเพื่อกันล้มแปะนะฮะอ่าเพื่อกันล้มแปะถ้าตีวงแคบเมื่อไหร่นะฮะแล้วถ้ารถเกิดอาการดับขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่ามันจะทำให้เราคุมยาก มันจะทำให้ล้มแปะได้นะเนี่ยสมมุติเข้าโค้งเงี้ยถ้าเกิดอาการดับปุ๊บล้มครับจริงๆผมแนะนำว่าถ้าเกิดอาการแบบนี้ให้กำคลัตช์นะครับผมให้กำคลัตช์ไว้ก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูเลยว่าการเข้าโค้งเนี่ยเนี่ยควรที่จะหาลานกว้างๆอย่างนี้นะเออเพื่อเป็นการฝึกนะครับผมก่อนที่จะไปขับในถนนจริงๆนะฮะเนี่ยควรที่จะขับแล้วก็ใส่เกียร์เออแล้วก็บิดไปเรื่อยเพื่อทำให้เราเกิดความเคยชินนะฮะโอเคส่วนของการออกตัวอ่าส่วนของการออกตัวนะฮะอันดับแรกเลยผมจะบอกเลยว่าถ้าเราใส่เกียร์ปุ๊บถ้าเราเติมคันเร่งมากเกินไปอ่ะคือมันไม่สัมพันธ์แบบคลัตช์นะฮะมันจะทำให้แบบรถมันเกิดอาการแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูประมาณนี้ฮะมันจะทำให้แบบคันเร่งไม่สัมพันธ์กับคลัตช์นะฮะแล้วถ้าเราปล่อยคลัตช์เร็วเกินไปล่ะอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าเราปล่อยคลัตช์เร็วเกินไปเห็นไหมมันจะดับเห็นไหมเห็นไหมมันจะดับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ดับเลยนะเนี่ยอันนี้คือดับดับเลยนะฮะเราควรที่จะปล่อยคลัตช์กับเติมคันเร่งให้มันสัมพันธ์กันนะ น่ะเห็นปะ น่ะ แล้วก็บิดไปเลย หาพื้นที่โล่งๆนะใส่เกียร์กำคลัตช์ใส่เกียร์เติมคันเร่งปล่อยคลัตช์นะฮะพร้อมกันนะ ไหนปะ อ่า ส่วนการเข้าโค้งเราก็ ปล่อย ให้มันแบบเอ่อธรรมชาติที่สุดอะเราอย่าไปเก่งอะไรไปเยอะเก่งเก่งเยอะเดี๋ยวมัน ดับมาเนาะใช่ไหม เดี๋ยวถ้า เวลาเราขึ้นเนินเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกคลิปหนึ่งเลยนะเออเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเวลาขึ้นเนินเป็นไง โอเคสำหรับขึ้นเนิน ขึ้นเนินก็บิดให้มันสัมพันธ์กัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เครื่องดับ กลางอากาศ อ่าเขาเรียกเครื่องดับกลางอากาศ เนี่ยรถจะไหลเออ ควรต้องกำเบรกก่อนนะฮะ แล้วก็สตาร์ท อ่าเดี๋ยวลืม off run <laughs> ลืม on run อ่าแล้วก็สตาร์ทกำคลัตช์ก่อนตอนนี้เรามือยังกำเบรกอยู่นะเพราะว่าเวลาเราขึ้นเนินปุ๊บรถมันจะไหลเห็นปะเออ อันนี้อาจจะใช้ทักษะพอสมควร แล้วก็ บิดก่อนเลยเติมแล้วก็ปล่อยคันเร่ง เฮ้ยลืมใส่เกียร์ว่ะ <laughs> โอเค อ่าบิดก่อนแล้วก็เติมคันเร่งแล้วก็ปล่อยเบรกนะ อ่าไหลขึ้น เห็นปะ อ่าง่ายๆครับผม เวลาขึ้นเนินขึ้นอะไรผมว่ามือใหม่อาจจะเหวอได้นะ แล้วก็เข้าเกียร์อะไรปกติ
A few moments later.
โอเคครับผมก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการ แนะนำในการขับขี่บิ๊กไบค์นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย